เป็นขุมพลังที่เพียงพอนะต่อการใช้งานนิวซีแลนด์ถึงออสเตรเลียเลยนะซึ่งใช้เป็นแบตตัวเดียวกันลูกเดียวกันเบา เพราะฉะนั้น ผู้หญิงใช้ได้นะครับไปซื้อของไปจ่ายตลาดเปิดง่ายนะครับแล้วก็มีนี่ ตัวไม้บรรทัดวัดจองเป็น เอ็กซ์ แอล เอส มานะครับผมมาเปลี่ยนรุ่นเพราะว่าอยากได้กุญแจที่เป็นแบบ push start ใช่ไหมสตาร์ทใหม่รีมาเป็นที่ auto legroom ก็ตรงขานี่ก็มีพื้นที่กว้างนะ headroom ก็เหลือนะผมทำกำกำปั้นสองอัน นี่ครับ ชาร์จแล้วนะครับผมนี่เพื่อชดเชยองศาล้อนะครับผมเวลาเรายกเนี่ยมันก็จะเกิดการไม่มีหรอกครับที่จะไม่ปาดยังแท้ทำมี warranty นะ นี่เขาใช้รถเป็นในงานเขาเรียกอะไรงาน sideline <laughs> เขาเรียกอะไรนะ ออกไซต์งานนะไม่ได้ sideline ครับพูดผิดนะสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่อง NEWCAR CHANNEL นะครับผมก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับผมอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปเอารถแต่งสวยๆมาให้ได้รับชมนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเจ้า ดี บี แอล Sport นะครับผมก็คือตัวกระบะ Ranger สี่ ประตูรุ่น Sport ราคาตัวรถที่ปรับตัวแล้วนะครับจะอยู่ที่หนึ่งล้านไม่ใช่นะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นกระบะสี่ประตูที่ไม่ข้ามล้านนะครับผมเนาะแล้วก็มีการตกแต่งชุดเหล็กนิดๆหน่อยๆนะครับผมเป็นสไตล์นะครับผมก็คันนี้เป็นรถของพี่ปูนะครับผมก็เดี๋ยวเขาจะมารับวันจันทร์นี้แล้วครับผมเก้าเดือนเก้านะครับเป็นฤกษ์งามยามดีที่เรียกได้ว่า หลายๆคันเนี่ยจะรับวันนี้กันเต็มเลยนะครับผมก็หากใครอยากรู้ว่าการส่งมอบรถวันที่เก้าทับเก้าเนี่ยเยอะแค่ไหนติดตามได้ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ได้เลยนะครับผมเนาะโอเคคันนี้นะครับ พาไปดูตัวเครื่องยนต์ก่อนเลยดีกว่า อ่าขุมพลังคันนี้นะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ นะครับผมซึ่งพละกำลังแรงม้าเนี่ยก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นั่นเองซึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นขุมพลังที่เพียงพอนะต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้นะครับผมตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะให้ฝาโฟมเกรดชนิดพิเศษที่เรียกได้ว่าเป็นฝาโฟมอย่างดีเลยนะเออ จะช่วยซับเสียงซับความร้อนได้นะครับผมเสียงก็จะไม่เข้าไปที่ ห้องผู้ขับขี่นั่นเองนะครับตัวเสียงเครื่องยนต์นะเพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลเสียงห้องค่อนข้างดังเลย แล้วก็แต่ข้อเสียของตัวฝาเนี่ยเออ เวลาเราไปจอดในที่ เรียกได้ว่าป่ารกรุงรังนะครับจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นอาหารหนูชั้นดีเลยนะเออหากใครเปิดมาแล้วมีรอยแหว่งนะคือถูกหนูแทะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และเครื่องยนต์คันนี้ก็เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะทำงานเทอร์โบเดี่ยวเกียร์อัตโนมัติหก speed จะเป็น single turbo อยู่ทางนี้เลยเนาะแต่ถ้าคุณขยับเป็นตัว Wildtrak ขับสี่ Stormtrak อะไรพวกนี้ก็จะได้มาเป็น bi-turbo ก็คือเทอร์โบคู่แล้วก็ให้มาเป็นเบรกที่เป็นไฟฟ้านะแต่ตัวนี้ก็เป็นเบรกแบบหม้อลมเบรกเพราะฉะนั้นเวลาเราดับรถเนี่ยเวลาเราเหยียบที่เบรกเนี่ยมันก็จะต้านเท้านะทีสองทีก็จะต้านเท้าเนาะซึ่งมันเป็นหม้อลมนั่นนั่นเองแหละ โอเค ถัดมาก็จะเป็นน้ำมันเบรกตัวนี้เนาะน้ำมันเบรก น้ำ oil cooler นะครับน้ำหล่อเย็นนั่นเองแล้วก็ตัวน้ำปัดน้ำฝนนะครับผมซึ่งตัวน้ำปัดน้ำฝนเนี่ยเราไม่ได้เห็นว่ามันมีแค่นี้นะจริงๆดีไซน์เขาอะ อ่าเหลือบเข้าไปที่แก้มข้างของตัวรถนะแถวๆเนี้ยเนาะนี่ เราก็จะเห็นเลยเนาะเออ ส่วนตัวทางด้านนี้ก็จะเป็นตัวกรองอากาศนั่นเองเนาะก็จะดูดอากาศเข้าตรงนี้นะครับผมผ่านไหลลื่นลงมาบนเข้าตรงนี้นะ <laughs> นะก็จะมีตัวดักอากาศอยู่นะครับดักช่องลมจะเป็นยางนี่เลยเวลาเราปิดฝากระโปรงมาเนี่ยมันจะปิดตรงพอดีตรงนี้เลยนี่เนาะ นี่ ทำให้อากาศเนี่ยโฟเข้าไปที่ตัวเทอร์โบแน่นอนพัดลมไฟฟ้าหม้อน้ำหน้าเครื่องนะครับผมไม่ใช่สายพานมู่เล่แล้วเป็นไฟฟ้านะครับควบคุม อุณหภูมิทั้งหมดด้วย ไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะจะไม่มีสายพานมู่เล่เข้ามาคอยดึงกำลังแล้วโดยปกติถ้าเป็นรถยนต์ใน สมัยก่อนแล้วกันเนาะก็จะมีสายพานเนี่ยมู่เล่จะขวางอยู่ตรงนี้นะครับผมเวลาสตาร์ทรถทีอ่ะตัวเครื่องยนต์กับตัวพัดลมเนี่ยมันจะทำงานร่วมกันแต่คราวนี้มันแยกการทำงานกันอย่างชัดเจนแล้วเนาะทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยทำงานเต็มที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม แบตเตอรี่นะครับผมรุ่นนี้เขาก็ให้มาเป็นแบบ เอ่อ เอ จี เอ็ม เลยก็เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์นะครับผมพละกำลัง แปดร้อย ซี ซี เอ ซึ่งแบตตัว เอ จี เอ็ม เนี่ยก็จะอยู่ในรถ Luxury รถหรูเนาะหลายๆค่ายอีกทั้งนะครับ Ford เนี่ยเขาก็ใส่ใจแล้วก็เป็นแบตลูกเดียวที่เราอ่ะขายส่งออกไปถึงอ่านิวซีแลนด์ถึงออสเตรเลียเลยนะซึ่งใช้เป็นแบตตัวเดียวกันลูกเดียวกันพละกำลังเท่ากัน เพราะฉะนั้นอุณหภูมิที่มีอากาศติดลบนะครับผม ชึ่งเดียวติดแน่นอนนะทำไมต้องพูดอากาศติดลบอากาศหนาวเพราะบางทีเราไปขึ้นดงขึ้นดอยเนี่ยมันอุณหภูมิความหนาวเย็นเนี่ยมันก็จะเยอะนะเพราะฉะนั้นเอาอยู่แน่นอนนะครับนี่แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัว ท่อแอร์นะที่จะถูกจัดวางแบบ ห่างออกจากตัวเครื่องนะอ่าข้อดีก็คือเลยความร้อนของตัวเครื่องยนต์อ่ะมันจะไม่เข้ามาที่ตัวท่อแอร์ ไม่ใกล้ไม่ใกล้ชิดกันทำให้แอร์ฟอร์เนี่ยยังคงความเย็นได้เป็นอย่างดีนะครับและแบตเตอรี่ก็มีช่องต่อพวกอ่าสปอร์ตเออสปอร์ตไลท์ต่างๆนะสามารถต่อได้ที่ช่องตรงนี้ได้เลยนะ Ford ออกแบบมาแล้ว เนาะสำหรับสายแคมปิ้งออฟโรดต่างๆนานานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม คันนี้ไฟก็จะไม่ได้เป็นแบบ Matrix แอล อี ดี นะเพราะว่าไม่ใช่ตัวท็อปเนาะแต่ก็จะเป็นแบบ Multi Reflector นะครับผมนี่แล้วก็ไฟ Daytime ก็เป็นรูปตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ford Next Gen เลยนะครับผมซึ่งไม่แน่ใจว่าเห็นเปล่าเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยแดดมันจะส่องแยงตาส่วนอุปกรณ์ตกแต่งนะครับผมที่เราเปลี่ยนกันก็เป็นกระจังหน้าครับซึ่งเดิมทีอ่ะ อ่าเป็นชิ้นสุดท้ายเลยที่เปลี่ยนนะครับผมพี่ขวัญพี่ปูเขาจะตอนแรกเขายังไม่เปลี่ยนไงพอเวลาติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดแล้วก็เหมือนขาดขาดนิดนึงแล้วก็เลยป้ายยาไปหน่อยนะครับผมก็เป็นงานของวิกเตอร์นะครับผมเป็นงานติดตั้งอุปกรณ์แท้นะครับมีไฟ แอล อี ดี ตัวนี้มาให้สามจุดเป็นสีขาวนะครับเป็น กระจังวิกเตอร์เหมือนหน้ากากแมสแมสเลยเนาะแล้วก็ไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับผมนี่ แล้วก็ที่ที่เราเห็นชุดครอบๆทั้งคิ้วล้อทั้งด้านหน้าก็คือเป็นงานของ Y นะครับเป็นสีดำด้านนะตัดกับสีเทา Meteor Grey ดูสวยและลงตัวนะครับผมและผมบอกอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผม ชุดแต่ง Y นะครับที่ผมติดตั้ง นะครับผมก็จะได้จะให้ใบตัวนี้มาด้วยนะครับผมนี่เป็นใบ cer นะครับบอกว่า Y แท้แน่นอนนะครับผมน้องกิฟเชอรี่น้อง Y นะครับแท้นะครับมี warranty นะ นี่ติดตั้งกับผมนะครับผมใส่แต่ของคุณภาพนะครับผมของแท้ก็มีใบนะ ดูหล่อไหมนะดูหล่อเลยนะลงตัวนะครับและมิติตัวรถที่เราเห็นนี่ก็คือยกแน่นอนนะครับผม แต่ยกด้วยการหนุนก้อนโช้คนะครับสองนิ้วนี่ ก็จะได้รูปทรงที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับผมและที่สำคัญที่ต้องเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะยกหรือโหลดนะครับผมก็จะเป็นตัวลูกหมากกันโคลงแล้วก็ปีกนกปรับองศานะครับผม ผมก็ใส่เป็นตัวนี่งานของออปชันไปเลยแดงๆนี่นะครับผมเปลี่ยนนะครับเพื่อชดเชยองศาล้อนะครับผมเวลาเรายกเนี่ยมันก็จะเกิดการกินหน้ายางนะกินนอกกินในขึ้นอยู่กับองศาล้อยางที่เราเปลี่ยนนั่นเองนะครับว่ากินมากแค่ไหนนะครับผมแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับใส่ปีกนกเดิมได้ไหมได้ครับผมแต่ถ้าเราทำมิติรถไม่ว่าจะโหลดหรือจะยกอ่ะผมแนะนำเปลี่ยนดีกว่านะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนยางบ่อยๆนะเพราะว่าถ้ามันกินนอกกินในเสียเล็กเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียยากเสียง่ายอะไรเนี่ยเนาะเปลี่ยนดีกว่าแนะนำนะครับซึ่งคู่หนึ่งไม่กี่ตังค์เองครับผมถ้าเทียบกับราคาตัวรถที่คุณซื้อในราคาเกือบล้านหรือล้านนั่นเองนะ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยล้อเดิมเป็นขอบ อาร์ สิบแปด นะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับเป็นงานของ A Vampire นะครับผมใส่คู่กับยางนี่เลย สามสิบสาม นะครับทับ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับเรียกได้ว่าเป็นยางที่แบบเหมาะกับมิติตัวรถแบบนี้มากเลยนะครับผมแต่ดอกลึกๆอย่างนี้นะครับผมสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยก็คือการเนี่ยครับเก็บงานปาดซุ้มชุดแต่งนะครับผมเวลาเลี้ยวมันมีการติดแน่นอนนะครับผมแต่นี่เราทำงานโดยช่างชำนาญการมืออาชีพนะครับผมพี่ปิ๊งนะครับมือหนึ่งจริงๆนะครับผมปาดเนียนกริบนะครับเลี้ยวไม่มีติดแน่นอนนะครับผมนี่ต้องบอกก่อนเลยว่า สวยและลงตัวเป็นอย่างมากนะครับผมซึ่งช่างที่เราทำงานการทำงานปาดซุ้มนะครับผมก็ทำวันหนึ่งเนี่ย เป็น สิบยี่สิบ คันนะครับผมซึ่งความระดับความชำนาญเนี่ยเรียกได้ว่าระดับก๊อตนะครับผมเพราะฉะนั้นระดับความชำนาญการที่คนมาซื้อรถกับผมเนี่ยเขาจะมีความพึงพอใจในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับผมได้รถที่ค่อนข้างดีเก็บงานเนียนนั่นเองนะครับผมไม่มีหรอกครับที่จะไม่ปาดยังไงใส่ล้อใหญ่ต้องปาดทุกคันนะครับผมอ่า บันไดข้างเป็นงานเหล็กของ Hammer นะครับผมนี่เป็นรุ่น Shadow นะครับผม Shadow ก็จะมีร่องอย่างนี้นะครับผมเวลาเลอะขี้คงขี้โคลนนะครับล้างออกง่ายแล้วก็มีตัวกันลื่น เนาะนี่เหมือนกระดาษทรายร้านเครื่องเขียนมาซื้อติด ไม่ไม่ใช่นะครับผมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับผมเนาะมีไฟเลี้ยวในตัวเดี๋ยวกดให้ดูว่ามีไฟเลี้ยว เนาะราคาประมาณนี้ให้มาแน่นอนครับไม่ได้งกกุญแจก็นี่ครับ smart keyless นะครับผม ก็ตอนแรกก็ พี่ขวัญพี่ปูจองเป็น เอ็กซ์ แอล เอส มาแล้วครับผมมาเปลี่ยนรุ่นเพราะว่าอยากได้กุญแจที่เป็นแบบ Push Start Smart Keyless นั่นเอง ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล เอส จะเป็นกุญแจคีย์มือก็คือไขเนาะโอเคราวหลังคาไม่มีนะครับรุ่นสปอร์ตจะมีก็จะเป็นตัว Wildtrak นะครับจะติดเออนี่นี่นี่ราวหลังคาจะติดหลอกก็ได้นะครับผมอ่าแต่ไม่ติดนะครับผมเพราะว่าพี่ขวัญเขาใช้รถเป็นในงานเขาเรียกอะไรงาน sideline เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะไซไซงาน
ใช้งานใช้ใช้งาน
ไซงาน ไซงานออกไซงานนะไม่ได้ sideline ครับพูดผิดนะโอเคก็เขาไม่อยากติดหลอกซึ่งถ้าติดจริงก็จะติดได้เบิกของศูนย์ก็คือเบิกของ Wildtrak มาใส่ได้ไม่ต้องเจาะนะครับผมก็ยึดน็อตเอาส่วน roll bar ทางด้านหลังนะครับผมก็เป็นงานของ Hamer นะครับผมซึ่งรุ่นนี้ก็นานๆเห็นทีนะเป็นรุ่นไทเทเนียมนะครับโดยปกติเราจะเห็นแก๊งปืนกลนะครับผมก็จะเป็น Night Fury หน้าตาอย่างนั้นเลยเป็นปืนกลนะอันนี้ก็จะเป็นแบบเหล็กพาดยาวนะนี่เป็นงานเหล็กของ Hamer นะครับ <laughs> งานเหล็ก Hamer นะครับรุ่นเอ่อไทเทเนียมนั่นเองนะสวยลงตัวเลยนะนี่โอเคถัดมาที่ด้านหลังนะครับผมก็เป็นนี่ไฟเป็นมีทั้ง แอล อี ดี แล้วก็มีหลอดไส้นะไม่ได้ถึงกับขั้น Full แอล อี ดี นะครับผมนี่ถ้าอยากจะ Full แอล อี ดี ก็ต้อง Wildtrak ตัวท็อปนั่นเองแล้วก็มีกล้องมองถอยหลังให้ตรงนี้นะเห็นนะใต้โลโก้นะเล็กๆนี่นี่แล้วก็ฝาท้ายครับผ่อนแรงนี่เบาเพราะฉะนั้นผู้หญิงใช้ได้นะครับไปซื้อของไปจ่ายตลาดเปิดง่ายนะครับแล้วก็มีนี่ตัวไม้บรรทัดวัดด้วยหน่วยเนาะนี่หน่วยเป็นอะไรเป็นเซนปะหน่วยเป็นเซนนะครับผมวัดได้เวลาเอาไม้เอามาตัดไม้เนาะวัดที่ตัวกระบะท้ายกระบะรถได้เลยแล้วก็มีตัวนี่จับแคมนะครับผมเนาะไลนง liner ติดให้เรียบร้อยแล้วครับผมก็เหลือแต่รอล้างอย่างเดียวนะครับผมเบาเนี่ยแล้วก็ด้านข้างตัวรถนะครับผมอันนี้ผมก็จะพูดประจำเลย side step เนี่ยอันนี้คือผมชอบที่สุดแล้วการที่เราจะขึ้นไปหยิบของท้ายกระบะมันง่ายไงมันเหยียบแล้วก็ปีนขึ้นไปหยิบเนี่ยเออถึงว่า Ford มีมาให้เรียกได้ว่าเออชอบมากนะปกติก็จะเหยียบที่ล้อที่ยางนะซึ่งอ่า Raptor เนี่ยอ่ามองไม่เห็นแล้ว Raptor เนี่ยคันละเกือบสองล้านยังไม่มีไออันนี้มาให้เลยนะ <laughs> เนาะ <laughs> เดี๋ยวมาดูภายในกันต่อนะครับผมอันนี้มาดูด้านหลังก่อนเลยนี่ด้านหลังก็จะกว้างนะอันนี้ก็เป็นของส่งคืนนะครับมีแอร์หลังนะครับผมผมชอบมากที่สุดก็คือแอร์หลังเนี่ยอ่าสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้รถคนเดียวนะผมว่าเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งสาสาธิตให้ดูนะน่าจะมีของนะผมอาจจะนั่งไม่ได้เยอะเต็มมากนะผมก็จะนั่งประมาณนี้นะ legroom ก็ตรงขานี่ก็มีพื้นที่กว้างนะ headroom ก็เหลือนะผมทำกำกำปั้นสองอันนี้เหลือเนาะอีกทั้งตัวนี้ก็มีตัวแขวนเสื้อเนาะส่วนใหญ่คนเราชอบเอาไปแขวนเสื้อเวเวลาขึ้นลงรถนะนี่รถมันสูงไงโดนยกขึ้นไอชิ้นนี้นะครับผมผมบอกว่ามันมีประโยชน์นะก็เราก็ดึงแล้วก็ขึ้นไปนั่งได้เลยเนาะเหยียบที่บันไดได้เลย ถัดมาที่ด้านหน้านะครับ ก็ นี่เป็นเบาะเป็นแบบ เมนวลนะครับผมก็คือดึงมือปรับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ แค่นี้ก็คุ้มนะครับกุญแจเป็นแบบ push start ไฟหน้าออโต้นะครับผมนี่ ก็จะเลือกได้ก็มีปิด ไฟจอด ไฟอัตโนมัติ ไฟหน้านะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นไฟหน้าก็คือไฟสูงเนาะ ถ้าเราดับมันจะรีค่าให้เลย อันนี้ผมชอบมากเลยเพราะฉะนั้น Ford เนี่ยแค่ขึ้นมาขับอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องคิดอะไรมาก เห็นไหมสตาร์ทใหม่รีมาเป็นที่ออโต้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยก็เป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction นะครับผมเนาะ เกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับผมนี่หรือสามารถปรับเป็นเกียร์ M ได้เลย นี่แล้วก็แล้วก็ shift ที่หัวเกียร์ได้เลยครับผม มี wireless charge นะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู มันจะขึ้นไหมนะ นี่ นี่นะครับผมชาร์จไปเลยครับ นี่ครับ ชาร์จแล้วนะครับผมนี่ อ่าเขียวเขียวนะครับนี่คือถือว่าชาร์จแล้วนะครับผม <laughs> โอเคหน้าจอครับตรงกลางนี่แอร์แยกซ้ายขวาอิสระนะก็มีเมนู ต่างๆนะครับผมนี่ก็ดูได้เลยเนาะนี่ทั่วไปอ่า ทั่วไปก็มีการเปลี่ยนภาษาเนาะมี สามารถกดได้ที่หน้าจอได้เลยเนาะ ง่ายมาก ก็มีวิทยุโทรศัพท์นะครับสื่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับคู่มือผู้ใช้รถสเก็ตก็เขียนวาดรูปนะ นี่สเก็ตเลยเนาะเป็นโน้ตอะไรก็ว่าไปนะครับผม ลบ ลบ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  อืม อืม ออกจบ อ่าหน้าจอนะครับผมนี่ก็เป็น หน้าจอผู้ขับขี่นะครับผมก็จะบอกอ่าอัตราการบริโภค เนาะนี่ได้ที่หน้าจอเลย หน้าจอนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มี auto start stop นะครับผมอ่าก็เป็นตัว A เนี่ย auto start stop นะแล้วก็มีโหมดการขับขี่ นี่ จะมีโหมดปกติ โหมดประหยัดโหมดลากพ่วงโหมดถนนลื่นนะครับถือว่าค่อนข้างครบนะสำหรับ การใช้งานนะในชีวิตประจำวันที่เราใช้รถกันในทุกๆวันนะครับผม เนาะก็ ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ก็คือภายในประมาณนี้นะครับผมส่วนกล้องบันทึกนะผมติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก็หากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาหานิวได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับผมส่วนรายละเอียดใต้ลิงก์นะครับผมพวก LINE หรือเพจ Facebook นะครับสามารถ เข้าไปดูได้เลยครับนิวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก่อนปิดคลิปนะครับหากใครดูจบนะครับดูจบแล้วนะครับขอให้ รวยรวยรวยเฮงๆนะครับผมในเดือนนี้และก็เดือนถัดๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ